หมอรักขวัญมากพิสุทธิ์นะคะ เป็นแพทย์เวชปฏิบัติ ประจำแผนก Wellness Center โรงพยาบาลวัฒนาค่ะ Wellness Center หลักๆ เราจะดูแลกลุ่มคนไข้ที่ยังไม่ได้เจ็บป่วยอย่างเช่น กลุ่มตรวจสุขภาพประจำปี กลุ่มตรวจเข้างานบริษัท ตรวจทำประกันชีวิต เด็กนักเรียนตรวจไปเรียนแลกเปลี่ยนต่างประเทศ หรือว่ากลุ่มคนงานที่ตรวจเพื่อไปทำงานต่างประเทศค่ะที่จะต้องมีใบรับรอง ส่วนใหญ่ก็จะแยกตามกลุ่มอายุ เพราะว่าแต่ละกลุ่มอายุความเสี่ยงแต่ละโรคมันก็จะแตกต่างกัน สอง ปัญหาตามระบบที่คนไข้กังวล อย่างเช่น ระบบทางเดินหายใจทางเดินอาหาร ระบบหัวใจหลอดเลือด แต่อันนี้คือในส่วนของตรวจประจำปีนะคะ แต่ถ้าตรวจเข้างานบริษัท ตรวจประกัน หรือว่าตรวจไปเรียน ต่อต่างประเทศ ตรวจไปทำงานต่างประเทศ อันนั้นเขาจะมีข้อกำหนดของเขาอยู่แล้วว่าเขาให้ตรวจเช็คอะไรบ้าง ทุกวันนี้คนเขาสนใจเรื่องการตรวจสุขภาพเพิ่มขึ้น บางคนเขาก็จะ หาแพ็กเกจที่เขาสนใจตั้งแต่หน้าเพจมาเลย หรือบางคนก็ walk in เข้ามามาปรึกษาว่าเขามีปัญหาหรือเขา กังวลในเรื่องอะไร ก็จะแนะนำแพ็กเกจเขา เสร็จแล้วก็จะแนะนำวิธีเตรียมตัว เพื่อจะมารับการตรวจ แล้วพอขั้นตอนมารับการตรวจมันก็ตาม step ที่เข้ามาในโรงพยาบาลทำบัตร วัดสัญญาณชีพคุณพยาบาลเจาะแลบให้คำแนะนำ หมอจะทำหน้าที่ในส่วนตอนที่แจ้งผล เราแนะนำให้เขาในแง่ที่ว่าให้ให้เข้าใจ concept ว่าปัญหาเขาคืออะไร วิธีแก้เนี่ยก็คือให้ให้ให้ง่ายที่สุดที่เขาจะต้องไปปรับแก้ มันก็จะทำได้ง่ายแล้วพอมาติดตามผลมันก็ดีขึ้น ก็คือทุกวันนี้อะไรที่เกี่ยวกับสายสุขภาพอะค่ะ มันได้รับความนิยมมากขึ้น ทุกโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้มีเฉพาะรองรับคนป่วย จะมีจุดที่รองรับคนที่ใส่ใจในมุมของ Wellness Center ส่งเสริมสุขภาพ แล้วมันก็ ดีกับหมอด้วยตรงที่ว่าพอหมอมาอยู่ตรงนี้ หมอก็ต้องดูแลสุขภาพ เพราะหมอต้องมาแนะนำเขา นะคะ มันก็จะเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วมันเห็นผลจริง คือบางคนพอตรวจเสร็จก็โอเค เดี๋ยวจะไปเอาที่บ้านมาตรวจด้วย เพราะบางคนคนอายุเยอะเขาจะชอบคิดว่าตรวจแล้วเจอโรค จะมาตรวจทำไมอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องแก้ตรงนี้ว่า <laughs> คือตรวจเพื่อให้รู้ว่าอะไรที่มันเริ่มมีปัญหา เราจะได้รีบจัดการมันก่อน ประโยชน์ของการตรวจประจำปีคือหนึ่งเห็นสิ่งที่มันยังไม่สร้างปัญหา ยังไม่ก่อโรคแล้ว ต้องทำให้มันดีขึ้น ส่วนใหญ่จะคุยกับคนไข้ประมาณนี้ค่ะว่าอยากถ้าอยากให้มันได้ประโยชน์ก็คือปีถัดไปสิ่งที่เราเจอว่ามันเป็นปัญหามันควรจะดีขึ้น พอวัยเริ่มทำงานก็ตรวจได้แล้วนะ เพราะจริงๆแพ็กเกจเราก็มีตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าขึ้นไป บางคนคือไม่คิดว่าตัวเองจะมีปัญหา พอมาตรวจก็ ไตล้าไตเสื่อมก็มีอย่างนี้ค่ะ มีซีดเลือดจางโดยไม่รู้ตัวก็มี หรือว่าที่พบบ่อยที่สุดก็คือมีพยาธิสภาพที่ปอดโดยที่ยังไม่ได้มีอาการอะไรก็เยอะอยู่นะคะ ก็คือพอสัก ยี่สิบ ขึ้นไปหมอก็ว่าก็น่าจะต้องตรวจอยู่